เตะยังเท้าหน่อย
เออ
ไม่ชิดไม่ชิด ไม่ผลักไม่ผลักอันนั้นกติกาใหม่ อันนี้อันเก่าอยู่
เฮ้ย
เตะตั้งเยอะไม่ได้คะแนน ขึ้นหัวได้ขึ้นหัว เตะหัวอะไรเราก็ได้แล้ว
เฮ้ย
เซตเดียวเซตเดียว ไม่ขยับเข้าไป อยู่ด้านหลัง คะแนนเดียวบิวตี้
เตะตัวเตะตัวเตะตัว
เตะอึ้ง เบาๆไม่ต้องแรง
แต่น้องไม่เมาด้วยเนี่ย
เมื่อกี้โดนอ่ะเสียงดังเป๊ะ
ชกได้ก็จะเป็นแบบนี้แหละ
ตัวเล็กตัวเล็ก เขาไม่มีคู่
แพ้ชนะไม่เป็นไรหนูแพ้ก็ได้ แต่ว่าหนูให้หนูเต็มที่เข้าใจหรือเปล่า เหมือนหนูซ้อมอยู่ยิม
ยังเท้า
มีคู่นี้แหละที่เราชนะมังกรทอง
ไม่อันนี้ก็ชนะตอนแรก นี่แม่นี่ก็ชนะ ว่าเขาไม่ไหว ชนะ
เก่ง